สวัสดีครับผม A and N Channel ครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับพี่น้องนะวันนี้นะครับสิพามาเบิ่งลูกหมูที่ผมเคยทายไปเมื่อตอน นั่นนะครับ ตอนแรกที่เคยลงลูกหมูไปเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะกับบริษัทใหม่นะครับ ซึ่งอ่า มื่อนี้มาอัปเดตนะครับว่าไอ้ลูกหมูอายุหนึ่งเดือนที่มาอยู่กับเฮาเนาะครับ เป็นลูกหมูหย่านมนะครับ ที่ได้มาจากบริษัทนะครับ ก็คือ มาอยู่กับเฮาเนี่ยอาจจะสองเดือนแล้วแต่ว่า อ่าอายุลูกหมูน่ะน่าจะประมาณสองเดือน แต่มาอยู่กับเฮาน่ะเดือนเดียวไหมพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็คือครบรอบนะครับ วันที่วันนี้ยี่ ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับก็คือครบรอบหนึ่งเดือนพอดีนะครับ เฮาก็ได้อ่าผมเนี่ยก็จะมาพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับตามคำ อ่า เรียกร้องนะครับของอ่าขออนุญาตเอ่ยมา เอฟ ซี แล้วกันนะครับเนาะแต่ว่าอ่าคือน่านทายหมูให้เบิ้งอีกแท้ใช่ไหมครับกะเมื่อนี้นะครับ ได้มาอัปเดตนะครับ อายุหมูหนึ่งเดือนนะครับ กับบริษัทใหม่นะครับ ว่าจะใหญ่ลื่นกันกับที่เอามาลงหมวดกรบอนะครับพี่น้องเนาะ อ่าช่วงนี้ก็คือเกิดโรคระบาดนะพี่น้องกะ มีหลาย ๆ ท่านที่จะขอมาเบิ่งงาน แต่ว่าผมกับอ่าผมก็บอกเพิ่นว่าถ้าเกิดจะมาเนี่ยคือขออนุญาตไม่ให้เข้าฟาร์มนะครับเนาะก็ด้วยด้วยเนื่องเนื่องด้วยในเรื่องของการป้องกันโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นที่จะตามมาก็คือต้องขออนุญาตแล้วก็ขออภัยนะครับ ที่บ่ได้ให้ อ่าอาจจะบ่ได้ให้เขาในฟาร์ม ถ้าเกิดท่านใดจะมาเนี่ยคือ ให้ดูรอบๆฟาร์มได้ใช่ไหมพี่น้องก็คือ อ่าถ้าจะมาจริง ๆ นะครับเนาะก็คือเคยก็ได้คุยกันไว้เบื้องต้นนะครับก็มีการนัดแนะหลายๆท่านแล้วที่จะ ขอมาเบิ่งนะครับ แต่ว่าท่านไหนมีผู้ใดมาเนาะครับเนาะแต่ว่าพี่ก็เกินเกินว่าสิมาสิไหมพี่น้องนะครับกับ อ่าก่อนที่จะเข้าไปเบิ่งฟาร์มนะครับต้องเขาต้อง อ่าใส่บูทแล้วก็จุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อกันนะพี่น้องเนาะ อ่านี่เป็น บ่อนะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ จุ่มอ่าทำความสะอาดนะครับ ล้างฆ่าเชื้อ ก่อนที่ที่จะเข้าไปในฟาร์มนะครับ พี่น้อง อ่าหลังจากที่ อ่าทำความสะอาดหรือว่าชุบน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วเรียบร้อยนะครับเฮาก็เข้ามาในฟาร์มอันนี้ผมแอบมาส่องเบิ่งอาหารก่อนนะพี่น้อง อืมเปลี่ยนเบอร์แล้วนะครับสำหรับหมูอายุสองเดือนไปแล้วนะครับนี่เบอร์นี้มาใหม่นะครับเพิ่งเอามาส่งนะครับเนาะ อันนี้เบอร์ จะกินเบอร์นั่นให้ให้ให้เบิร์ดนะครับเบอร์ห้าห้าหนึ่งนะครับจะกิน จะกินให้เบิร์ดแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นเบอร์หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับเป็นหมูที่โตขึ้นนะครับเนาะ ตอนนี้อันนี้ก็พามาเบิ่งวางคร่าวๆนะครับ อ่าต่อมามาเข้าในฟาร์มนะครับ อ่า เข้ามาแล้ว นี่นะครับผม ลูกหมูขุนนะครับ อ่าอายุหนึ่งเดือนที่มาอยู่กับเรานะครับผม หนึ่งเดือนที่มาอยู่กับเฮานะครับอาโตใหญ่ซ้ำใดแล้วนะครับ กะ เนี่ยครับผมกะใหญ่ตั้งตาดีนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ ตอนนี้ หมูนะครับที่ ป่วยแล้วก็ เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยประมาณหกตัวครับพี่น้องนะครับในในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับที่เฮาเลี้ยง แต่ในความเป็นจริงนะที่ผมบอกไปหมูอาจจะสองเดือนแล้วนะครับที่เป็นหมูยานมที่รับมานะครับ นะครับมาอยู่กับเฮาเดือนหนึ่งนะครับผมก็เลยไล่เอาเดือนหนึ่งกับกับกับเฮาเพราะว่าเฮาต้องเลี้ยงเลี้ยงไปอีกสี่เดือนนะพี่น้องนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับถึงจะได้มีกำหนดจับนะครับผม อันนี้คือผมขออนุญาตเอิ้นว่าหมูหนึ่งเดือนนะครับสำหรับที่มาอยู่อยู่นี่เนาะ นะครับทำความเข้าใจเป็นพร้อมๆกันนะครับในแต่ในความเป็นจริงเขาอาจจะสองเดือนแล้วล่ะนะครับ เมื่อนี้นะครับผมมาอัปเดตนะครับ อัปเดตที่มาอยู่กับเฮาหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้เฮ็ดวัคซีนไปแล้วครับพี่น้องรอบแรกนะครับ อ่าเหลือเหลืออีกรอบนึงนะครับวัคซีน พาชมไปทีละคอกเลยครับ ผมจะอ่าบ่ได้เข้าไปจับหรือว่าบ่ได้เข้าไปอุ้มเบิ่งนะพี่น้องเพราะว่ากับป้องกัน ป้องกันโรคระบาดจากตัวผมด้วยนะครับเพราะว่า ผมอ่าโดยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยโดยหลักๆแล้วผมบ่ได้อยู่นี่นะครับผมทำงานอยู่อีกหม่องนึงผมมีงานประจำเนาะที่นี่เนี่ย อ่า บ่รู้ว่าผมเนี่ยจะไปกินอิหยังที่มันอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคไหมครับพี่น้องติดเชื้อได้นะครับผมก็เลยอ่าเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันอาจจะมันมันมันสามารถติดที่เหงื่อหรือหรือที่ลมหายใจ ได้นะครับ เฮากะ อ่าก่อนที่เข้ามานี่ผมกะอาบน้ำแต่งตัวแล้วเรียบร้อยนะครับกะทำความสะอาดแล้วเบื้องต้นนะครับจังเข้ามาในฟาร์มนะครับผม นะครับ ก็มีตัว ใหญ่ตัวน้อยก็ แตกต่างกันไปครับตัวใดกินหญ้าเก่งก็กินอาหารเก่งนี่จังจังตัวเนี้ยใหญ่เลือนหมู่เลยครับนี่ กินอาหารเก่งก็ใหญ่ก่อนหมู่สินะครับนี่ครับ ตัวเนี้ย อ่าคอกที่เจ็ดแล้วครับผม นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับ เพราะว่ารอบเนี่ยหมูเฮาบ่ได้บ่ได้แยกเพศไหมครับพี่น้อง เป็นหมูที่ ร่วมๆกันอยู่นะครับ เป็นเพศผู้แล้วก็เพศเมียนะครับร่วมๆกันอยู่แทน <laughs> มันก็จะหยอกกันไปนะครับ แต่ที่ผ่านมาที่เคยเลี้ยงกับบริษัทเก่าเนี่ยเขาจะให้แยกนะครับ เพศ เพศเมียแล้วก็เพศผู้นะครับ แยกแยกออกไปแต่ละคอกแต่ละคอกแต่ว่ารอบกับบริษัทใหม่เนี่ยคือบ่ได้แยกนะครับนะครับ ตัวหลอดก็ยังยังอยู่นะครับ ตัวตัวน้อยๆแต่ว่ามันก็ใหญ่กว่าตอนเอามาลงใหม่อยู่ครับ ตัวที่กินอาหารบ่เก่งส่ำหมู่นะครับ มันก็ยังมีอยู่ อ่า ต่อมาคอกที่สิบครับผม คอกที่สิบเป็นยังไงนะครับยังตัวนั้นก็ตุปูเลยกับหมูนะครับ อ่า อันนี้คอกที่สิบสองครับ ผมสิพายางลงไปหอดคอกที่สิบแปดเลยพี่น้อง นะครับ อ่า ต่อมาคอกที่สิบสาม เอ่อ ตอนเฮ็ดวัคซีนเนี่ย ถ้าเกิดหมูเฮานะครับ มีอาการเจ็บป่วยหรือว่าไข้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมี ยานะครับ ยาที่เป็น อ่า ถ้าเป็นบ้านเฮา เอ่อ ถ้าเป็นโคของคนนะครับ ก็จะเป็นพาราลดไข้นะครับ ของหมูก็จะเป็นตัวยาอะไรลักษณะเดียวกันนะพี่น้อง กับผสมในหัวอาหารนะครับ ผสมแล้วก็เทลง ลงถังให้ ให้ ให้เขากินนะครับ เขาก็จะกินยานะครับ ด้วยนะครับ แต่ถ้าตัวใดที่แบบว่า อ่า บ่หายหรือว่ามีอาการที่ผิดปกติครับ เขาก็จะมาฉีดยา ยาน้ำอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะ แต่โดย เบื้องต้นเนี่ยก็คือ ทุกตัวนะครับ จะได้ จะได้กินยาพารากันไข้ยังก็เหมือนเด็กน้อยที่ฉีดวัคซีนนะพี่น้อง เด็กน้อยที่ฉีดรับรับวัคซีนไปแล้วเขาก็จะมีไข้นะครับ อันนี้กับหมูน้อยก็สิคือกันนะครับ ตอนที่มาเฮ็ดวัคซีนรอบแรกนี่ประมาณตอนที่เอาเขาเอามาลงเนี่ยก็สิประมาณอ่า สองสัปดาห์มั้งครับ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับทางบริษัทเขาเจ้ากะ ให้อ่าหมอประจำฟาร์มนะครับมาฉีดวัคซีนให้นะครับผม อันนี้คอกที่สิบหกนะครับ คอกที่สิบหกแล้ว อันนี้คอกสิบเจ็ดครับ อันนี้คอกสิบแปดคอกอนุบาลหมูป่วยครับพี่น้อง อันนี้เป็นยังไงครับนี่เป็นตลอดบ่เนี่ย ให้มันนอนหลับไปเสือ
นอนหลับ
อ๋อน่าจะนอนหลับ อ๋อ คอกสิบแปดเนี่ยเป็นคอกอนุบาลหมูป่วยที่ต้องดูแลคือดูแลอาการนะครับจัดฉีดยานะครับ ถ้าหายดีขึ้นแล้วก็จะแยกไปคอกสิบเจ็ดนะครับคอกสิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นคอกที่หมูหายป่วยแต่หมูหมูพักฟื้นไหมพี่น้องนะครับเป็นหมูพักฟื้นนะครับไปอยู่คอกสิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมูป่วยเลยนะครับ อันตัวนี้ก็เหมือนจะหาวแล้วมันจะดีขึ้นแล้ว อาจจะได้ย้ายไปคอกสิบเจ็ดแล้วนะครับ ไม่ใช่โซคีแล้วหรอบ่ เฮ็ดเร็วแท้ ให้ต่อมาข้าวเดี๋ยวนึง
ปกติซ้ำนี่ละ ไป ไปงานมาท่านเก็บมากบก่อนนี้
ครับผมพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ พามาชมนะครับหมูนะครับกับบริษัทใหม่นะครับที่ ลงไปแล้วครับ หนึ่งเดือนพอดีนะครับพี่น้องนะครับตั้งแต่ยี่สิบสี่พฤษภานะครับที่ผ่านมามื้อนี้ก็ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับครบหนึ่งเดือนนะครับผมมาอัปเดตนะครับสู่พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามช่อง A and N Channel ของผมนะครับได้เบิ่งได้อัปเดตกันไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นอ่า หมูล็อตใหม่นะครับแล้วก็หมูที่เขาเรียกว่ายังไง ใหม่ใหม่ที่เปลี่ยนที่ใหม่แต่ว่ารูปแบบการเลี้ยง กะมีเปลี่ยนปรับเปลี่ยนบ้างนะครับแล้วก็ เอ่อ การเลี้ยงเนี่ยมันบ่แตกต่างแต่ว่าวิธีการนะครับ วิธีการเนี่ยมันก็มีความแตกต่าง เล็กน้อยนะครับการเพิ่มตรงนั้นลดตรงนี้สิไหมครับพี่น้องนะครับแต่ละคือแต่การแน่นอนนะครับแต่ละบริษัทเนี่ยเขาเจ้าก็ กำหนดบ่คือกันนะครับ อ่าว่าจะเฮ็ดแบบใดแบบใดจังซี่ไหมครับกับรูปแบบนะครับก็แตกต่างกันออกไป แต่ก็บ่ได้ต่างหลายครับพี่น้องเพราะว่าหลักการ หลักการก็ คล้ายๆกัน แต่ว่าเพียงแค่เพิ่มหรือว่าลดวิธีการ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพัดลมในเรื่องของ อ่าการ ให้ยาให้วัคซีนอะไรอย่างต่างๆไหมพี่น้องนะครับ มันก็มีการกำหนดกฎเกณฑ์ของเขาเจ้าอยู่นะครับเฮากะปฏิบัติตามนะครับ ตามที่สัตวบาลประจำฟาร์มเพิ่นได้แนะนำเฮานะครับ ผม กะ มื้อนี้นะครับพามาอัปเดตนะครับ คุณละครับ อายุสองเดือนผมก็จะมาอีกรอบนึงนะครับ อ่า คือผม มีมี เอฟ ซี บางท่านที่ทักมาว่าคือบ่ถ่ายลงให้ดูเบิ่งดูดูแน่ต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยบ่ได้โดย อันนี้เป็นบ้านเกิดผมก็จริงนะครับ แต่ว่าโดยโดยจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมบ่ได้อาศัยอยู่นี่นะครับ กะโดนๆผมจังมาเทื่อนึงนะครับ ผมกะนี่แหละครับ ครบรอบเดือนหนึ่งครบรอบสองเดือนนะครับ ผมก็จังมาได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดงานอยู่ อ่าบ่แม่นบ่แม่นหม่องนี้นะครับบ่แม่นอยู่บ้านแถวนี้นะครับกะห่างออกไปประมาณยี่สิบกิโลนะครับ ผมกะอยู่ต่างตำบลนะครับ อยู่อำเภอเดียวกันนะแต่ต่างแต่ต่างตำบลนะพี่น้องเนาะผมก็ไปอาศัยอยู่บ้านแฟนนะครับ อันนี้เป็นบ้านพ่อกับแม่นะครับ ที่ต้องนี่แหละครับ เหตุผลว่าเป็นหยังจังบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดูๆนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้อยู่นี่นะพี่น้องเนาะ การในเรื่องของการเลี้ยงหมูผมก็ได้แค่ถามข่าวถามไทยแล้วก็อยู่ในเบิงอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับของ อ่าที่ที่สัตวบาลเนี่ยที่ที่หมอประจำฟาร์มเพิ่นสร้างขึ้นมานะครับแล้วเข้ากับสิมีไลน์กลุ่มเพื่อจะได้ปรึกษานะครับ ว่าหมูเป็นแบบนี้แบบนี้ส่งรายงานอย่างต่างๆ ก็จะมีอยู่ไลน์กลุ่มเพิ่นก็ติดตามในไลน์กลุ่มตรงนั้นได้อีกอ่าของผมนะสำหรับผมเนาะ ก็มีผมก็ติดตามทางนั้นเอาไหมพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆแบบนี้นะพี่น้องเนาะ กะสองเดือนสามเดือนสี่เดือนจนถึงจับขายนะครับ จับขายแล้วก็มาดูว่า อ่า เราอ่าแปลว่าขายไปแล้วเนี่ย ผลตอบแทนนะครับ จะได้เท่าใดนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ กะคือเก่านะครับถ้ามักนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับใครอยากเห็นทุกคลิปที่ในช่องผมก็กดกระดิ่งนะครับ กดให้มันเป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะพี่น้องเนาะเวลาผมอัพหมูลงไปเนี่ย อ่าก็จะได้เห็นเลยนะครับผมครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย